สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเล่าข่าวชาวอาเซียนค่ะก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ เราไปรับชมข่าวเด่นวันนี้กันเลยนะคะสื่อสิงคโปร์ชี้ไทยเปิดภูเก็ตหาทางรอดอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สื่อสิงคโปร์รายงานไทยเปิดโครงการภูเก็ต Sandbox รับนักท่องเที่ยวต่างชาติหวังหาทางรอดอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ในขณะที่พบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าในหลายพื้นที่ เว็บไซต์ Straits Times สื่อในสิงคโปร์รายงานประเทศไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวภูเก็ตแล้ว เพื่อรักษาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นรายได้สำคัญของประเทศ ถึงแม้ขณะนี้เชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้ากำลังแพร่กระจายทั่วประเทศไทยมากขึ้น การเปิดเกาะภูเก็ตซึ่งเป็นเกาะที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยนักท่องเที่ยวซึ่งได้รับการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า แล้ว ที่เดินทางมาจากประเทศที่มีสถานการณ์ระบาดของโควิดในระดับความเสี่ยงต่ำ ปานกลางอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาและสเปนจะได้รับอนุญาตให้เข้าเที่ยวเกาะภูเก็ตโดยไม่ต้องกักตัวตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งถ้าโครงการนำร่องนี้สำเร็จ อาจนำไปสู่การเปิดประเทศไทยในเร็วๆนี้ในเดือนตุลาคม อย่างไรก็ตามขณะที่ไทยเริ่มเปิดเกาะภูเก็ตรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่ขณะเดียวกันผู้เดินทางที่มาจากหลายที่อย่างเช่นจีนสิงคโปร์และฮ่องกง จะต้องถูกกักตัวเมื่อพวกเขาเดินทางกลับจากประเทศไทย นอกจากนั้นนักท่องเที่ยวต่างชาติยังคงต้องมีข้อกำหนดเงื่อนไขบางอย่าง ขณะได้รับอนุญาตให้เข้ามาภูเก็ต ทั้งต้องมีหลักฐานแสดงว่าฉีดวัคซีนต้านโควิดครบแล้ว ผลตรวจหาเชื้อโควิด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนออกเดินทางต้องเป็นลบ ต้องมีการประกันครอบคลุมที่เกี่ยวข้องกับโควิดในวงเงินอย่างน้อย หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สิงคโปร์ อีกทั้งนักท่องเที่ยวต้องตรวจหาเชื้อโควิดเพิ่มอีกหลังจากมาเที่ยวแล้ว หก หรือ เจ็ด วัน และตรวจรอบที่สามในวันที่ สิบสอง หรือ สิบสาม หากพักนานกว่านี้ จบข่าวเด่นประจำวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ